ฟืบเตะเข้าโกอ่ะอะไรเนี่ยทำไมเตะไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวนะมันต้องกดค้างเหรอถือไปแล้วโอ้โหแม่นมากนะครับแต่ว่าแกรนนี่แม่นกว่านะครับโอ้สุดยอดมากเลยคุณยายแกรนนี่โอ้ดูคุณครูคุณครูบอกบอลฉันไปไหนเนี่ยดูดูฉันดูฉันปึ๊บไปแล้วปึ๊บเข้าโกแล้วทุกคนเป็นยังไงล่ะนี่คือแมป Goal Simulator นะครับจำลองการเตะบอลนั่นเองเดี๋ยวนะเราเตะได้ระยะไกลมะอ่ะเตะตรงนี้ดูอึ๊บ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับแสดงว่าต้องอัปเกรดก่อนลองมาอัปเกรดดูจึงอันนี้มีความแข็งแรงนะครับความแม่นยำหรือเปล่าแล้วก็ความเร็วโอเคเราเอาความแข็งแรงก่อนละกันจึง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 อัพรัวๆเลยยี่สิบห้านะครับอันนี้น่าจะความแม่นยำนะปุ๊บเงินหมดแล้วโอเคแล้วลองไปเตะใหม่ดูนะครับดูซิว่าโอ้โหแกรนนี่เตะได้ระยะไกลมากๆเลยทุกคนนี่ปุ๊บเข้าโกด้วยแล้วก็ตรงนี้มีคูณสองเหรอคืออะไรอ่ะอ๋อ ทุกอย่างบวกเพิ่มนะครับอ้าวหายไปแล้วยังไม่ทันเตะเลย <laughs> อ่ะมาตรงนี้ก่อนไปเลยดีเป็นไงความแม่นยำมากขึ้นนะครับแล้วตรงนี้คูณสองมาแล้วอ่ะไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เข้าโกเลยระยะไกลนะครับเอาเป็นกลางสนามบ้างตรงนี้เผื่อจะเข้านะครับลองดูว่าถึงไหมฟืบถึงด้วยพวกเรากลางสนามก็ได้นะเนี่ยนี่อ่ะไปไกลอีกนะครับจากกลางสนามมาตรงนี้เลยมาฝั่งตรงข้ามดูซิว่าจะถึงไหมฟืบนี่ถึงด้วยโอ้โห นี่เป็นนักเตะเสี่ยวหลิมยี่ได้เลยนะเนี่ยฉันเนี่ยมาระยะตรงนี้บ้างดีกว่าอ่ะตรงนี้ว่าจะถึงไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ วืบโอ้โหไม่โดนนะครับเอาให้โดนมาฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะอันนี้น่าจะได้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโอ้โหไม่เข้านะครับความแม่นยำต่ำมากๆพอออกจากสนามแต่ว่าพออยู่ในสนามแล้วก็เข้าไหมอืบเข้าโกเป็นยังไงล่ะ อ่านี่เราสามารถสุ่มลูกบอลได้เหรอเนี่ยลองดูนะครับห้าร้อยไปเลยจืบได้อะไรเอ่ยลูกฟุตบอลจะเป็นลักษณะไหนลองดูนะครับอ่าเป็นลูกเทนนิสนะครับเดี๋ยว <laughs> ได้หายากด้วยนี่กระเป๋าแล้วก็อ๋อเลือกอันนี้เหรอไปแล้วนี่ไงลูกเทนนิสนะครับ <laughs> ลูกเทนนิสแต่ว่าเอามาเตะบอลนะครับวืบไปฮึบนี่เป็นยังไงล่ะได้ เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็เออความแม่นยำมากขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะอ่ะคูณสองอยู่ข้างหน้ารอก่อนนะคูณสองแป๊บหนึ่งฮึบมาแล้วมาแล้ววืบเตะไปเลยดี อ่ะถ้าเราจะไปอีกแมปหนึ่งต้องใช้ทั้งหมด สี่พัน นะครับโอเคจ่ายจึงปึ๊บมาแล้วอันนี้อะไรอ่ะแคมปิ้งเหรอสวนสาธารณะนี่ดูซิว่าจะยิงเข้าโกไหมอ่ะยิงตรงหินนี่แหละเอาละวืบไปแล้วถึงไหมโอ้ติดเสานะครับไม่ถึงนะครับเอาใกล้ๆก่อนละกันประมาณนี้ได้ไหมจืบร้อยเปอร์เซ็นต์ฟืบเข้าแล้วเย่ อ่ะบนโต๊ะบนโต๊ะอ่ะโต๊ะนี้เก้าอี้ตรงนี้อืบถึงไหมเย่ถึงนะครับมาตรงนี้ดีกว่าตรงในเต็นท์วืบไปเลยไปแล้วในเต็นท์โอ้โหในเต็นท์ชนคานนะครับเฮ้ยมีคูณสองตรงนี้อ่ะลองดู เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดี อ๋อต้องเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเก้าสิบไม่ได้ฟึบโอ้นี่ไงเก้าสิบชนโอ้ไม่ชนนะครับอันนี้อะไรอ่ะปลดล็อกเหรอต้นไม้อันนี้ หนึ่งหมื่น นะครับลองดูไปเลยดิต้นไม้ปลดล็อกต้นไม้ตรงนี้นะครับสามารถขึ้นไปได้กระโดดขึ้นไปมีอะไรอ่ะน่าจะมีของรางวัลข้างบนหรือเปล่าน่าจะให้ขึ้นมาเตะเฉยๆเดี๋ยวลองดูนะว่าจะขึ้นไปข้างบนแล้วเตะได้ไหมฮึบจึงโอ้โหแมปไกลมากๆข้างบนน่าจะสูงสุดนะที่มันเป็นแบบว่ามงกุฎข้างบนนั้นโอ้ดูแกนี่แกนี่อยู่ตรงทะเลทรายละเราลองเตะตรงนี้ดูว่าได้ไหมไปเลยยืดโอ้ยเกือบโอ้โหเท่มากๆเลยนะครับนี่ครับเตะบอลบนต้นไม้อ่ะลองดูฮึบเอา เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสี่ถึงไหมมันเด้งนะครับไม่ถึงเดี๋ยวขอไปอัปเกรดก่อนละกันตรงนี้อัปเกรดเป้าตรงนี้นะครับสี่สิบอ่ะสี่สิบอันนี้สี่สิบเอ็ดละโอเคแล้วก็ไปที่เดิมอ่ะเดี๋ยวนะเราต้องเดินไปเหรอแล้วเนี่ยคืออะไรอ๋อนี่ไงต้นไม้สวนสาธารณะนะครับไปต้นไม้ไปได้ไหมกิ่งโอ้โห <laughs> กิ่งมาเฉยเลยตรงนี้ถ้าเราแบบว่ายิงชั้นแรกได้ไหมบนนี้ปึ๋งขึ้นมาโอเคมาลองลุ้นกันนะครับไปเลยเก้าสิบเจ็ดโอ้โหชนป้ายโฆษณานะครับแต่ว่า <laughs> เข้าเฉย อันนี้คือสุ่มอะไรสักอย่างนะครับไหนขอลองดูหน่อยปึ๋งได้อะไรอ่ะเป็นการ์ดเหรอมาแล้วนะครับให้เลือกการ์ดเอาเอ่อซ้ายสุดละกันฟืบออกมาเป็นอะไรอ่ะนิกเหรออ๋อเพิ่ม status ให้เรานะครับแล้วก็อันนี้เหรออุปกรณ์ติดตั้งนี่มีนิกเดินตามนะครับน่าจะคล้ายๆแบบว่าเกมสัตว์เลี้ยงทั่วไปคุณยายดูนะเดี๋ยวเตะให้ดูฟืบไปแล้วดีนี่ครับนิกไม่ได้ช่วย เดี๋ยวนะนิกช่วยอะไรได้บ้างอ่ะกด F เหรอ F คืออะไรอ่ะเนี่ยกด F แล้วทุกคนแล้วก็เป็น buff หรือเปล่าอืบนิกมานิกมาแล้วอ๋อคลิกทุกที่เพื่อเตะดีอ๋อนิกเตะบอลให้เรา นี่ไงไปเลยนิกนิกเตะไม่เข้านะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาใกล้ๆมานิกนิกมาตรงนี้หน่อยปึ๊บอ่ะนิกเตะอืดไปแล้วนิกเตะเข้านะครับอ๋อ เตะให้อัตโนมัติเหรอเนี่ยแล้วถ้ากดปิดเหมือนคล้ายๆบอทหรือไงนี่ครับนิกปั๊มให้ว้าวสุดยอดจริงๆ อามาตรงนี้บ้างดีกว่าปลดล็อก สองหมื่น นะครับปึ๋งไปเลยโอ้โห นี่คือทะเลทรายซาฮารานะครับมีพีระมิดด้วยตรงนี้อ่ะลองเตะดูนะครับว่าถึงหรือเปล่าเออไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เบิร์ดโอ้โหไม่ได้นะครับแสดงว่าต้องเบากว่านี้เหรออ่ะลองดูนะครับอ่ะ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละกันฮึบแปดสิบเจ็ดโอ้โหเกือบถึงนะครับแต่ว่าติดคานโอ้ต้องใช้ความแม่นเดี๋ยวคูณสองมา เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮึบเย้เข้าโกนะครับอ๋อบริเวณตรงนี้ได้นี่ไงเก้าสิบเจ็ดนะครับตรงนี้ฟึบอาติดเหมือนกันนะครับแสดงว่าต้องไปเพิ่มความแม่นเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะมีอะไรบ้างเอ่ยตรงนี้ปลดล็อก ห้าหมื่น อ่ะลองดูปุ๊บปลดล็อกไปเลยแล้วก็ขึ้นไปข้างบนตรงนี้ได้นี่เตะบอลตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะเตะบอลตรงเอ่อบนพีระมิดนะครับไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนป้ายนะ <laughs> แล้วป้ายมาขวางอะไรตรงนี้เนี่ยเออเอาไว้เอาไว้เอาไว้ไปอึ๊บฉีกฉีกฉีกทุกกฎไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวขอไปอัปเกรดก่อนละกันอ่าเอาเป็นนี่อันนี้น่าจะความแม่นนะห้าสิบอันนี้ห้าสิบอ่ะอันนี้นำนะครับแล้วก็เวลาไปก็อันนี้เลยไปที่ทะเลทรายนะครับปืนใหญ่อู้มาแล้วเป็นไงรวดเร็ว <laughs> อ่ะโอเคอ่ะลองเตะใหม่นะครับไปเลยลูกเตะเซี่ยวลิมยี่ดีไงเข้าแล้วเอออันนี้อะไรอ่ะเวทมนต์เหรอใช้เวทมนต์สองหมื่นคืออะไรอ่ะเปลี่ยน skill เหรออ๋อจะมีแบบว่าบวกเวทมนต์ได้อ่ะลองอันนี้ดูนี่ครับมีอะไรก็ไม่รู้นะครับสักอย่างเดี๋ยวลองดูนะครับอ่าบนนี้ละกันบนพีระมิดนี่แหละไปเลย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฟืบโอ้โหไม่เข้านะครับ อ่ะคุณยายก็มานะครับแต่ทำไมลูกบอลเป็นช็อกโกแลตอย่างนั้นนะ <laughs> คุณยายดูดูคุณยายโหเตะไกลมากๆดูนี่ปึ๊บไปแล้วปึ๊บอ่ะไม่เข้าอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเออเปลี่ยน map ดีกว่าไปตรงนี้แสนสองนะครับไปในเมืองเออเดี๋ยวนะกดตรงนี้ปลดล็อกนะเข้ามาในเมืองแล้วนะครับดูโอ้โห ทะเลทรายไม่เข้านะครับมาเตะในเมืองดีกว่า <laughs> อ่ะลองดูนะครับเออจืด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ดูเหมือนว่า โอ้โหเกือบเข้านะครับดูเอามาใกล้ๆดีกว่าใกล้ๆตรงนี้ไปเลย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะเริ่มไม่ถึงแล้วนะครับทุกคนพอมันไกลขึ้นมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆไม่มี item เลยเหรออ๋อมีปลดล็อกนะครับตรงนี้บนตึก เจ็ดแสนห้าหมื่น อ่ะลองขึ้นดูนะครับไป เจ็ดแสนห้าหมื่น ปึ๊บขึ้นมานะครับโอ้ขึ้นไปเตะยากกว่าเดิมแล้วเนี่ยขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวนะปึ๊บอ่ะมาแล้วแล้วก็ฝั่งนี้จึ๊บเดี๋ยวนะขึ้นตรงไหนจึ๊ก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 ขึ้นมาแล้วอ่ะฝั่งนี้ขึ้นยากเย็นมากๆนี่นี่อึ๊บอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับเตะบนนี้เตะไม่ได้นะครับบนนี้งั้นต้องเตะอย่างนี้ไปเลยนี่ครับไปแล้วฟืบโอ้โหไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออัปเกรดก่อนอันนี้จึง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 อันนี้อีกฟึบฟึบฟึบเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวจะลองเตะบนตึกนี้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับลองดูไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอลลูนโอ้โหเข้าเรียบร้อยเข้าโกเป๊ะๆนะครับบนนี้ <laughs> อะไรเนี่ยโอ้นี่อะไรเนี่ยสองล้านแล้วคุณยายก็เตะโชว์เฮ้ยมาบนนี้ดีกว่านี่นี่นี่บนนี้คุณยายดูนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเข้าโกโอ้โหอีกนิดเดียวเองเฉียดเฉียดนะครับ อ่ะนี่ดูคุณยายเตะสิคุณยายปึ๊บไปแล้วคุณยายโอ้โหไกลมากๆอ่ะตอนนี้เรามาเตะบริเวณชายหาดบ้างดีกว่าลองดูนะครับปึ๊บ เก้าสิบเจ็ เปอร์เซ็นต์ โอ้โหเตะข้ามเมืองนะครับโอ้โหไกลเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเด้งดึงจึงจึงจึงแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับตรงสวนสาธารณะโอ้บนโต๊ะพอดีเลย <laughs> อย่างแม่นอันนี้ต้องปลดล็อกยี่สิบล้านนะครับมาไปเลยเข้าไปมาแล้วนะครับอุ้ยคูณสองพอดีเลยฟืบร้อยเปอร์เซ็นต์ดีฟืบโอ้โห เข้าเลยเข้าพอดีเป๊ะไปกันต่อนะครับตรงนี้โอ้โหเป็นจรวดนะครับเตะบริเวณตรงนี้อ่ะลองดูฟืบร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงไหมรู้สึกแรงไม่พอนะครับพอเปล่าไม่พอโอ้โหต้องอัปเกรดนะครับอันนี้ไกลมากๆอ่ะแล้วมันขึ้นไปได้ไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ <laughs> ขึ้นยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงปีนขึ้นไปนะครับตรงนี้ฟืบอ่ะแล้วก็เตะตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยวนะทางอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงนี้ลองดูฟืบไปเลยดีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับข้ามแมปนะครับว่าแต่ความแม่นไม่มีเลย <laughs> เตะเอาเท่อย่างเดียวนะครับอ่ะเข้าไปต่อนะครับอันนี้เจ็ดสิบล้านนะครับปลดล็อกเรียบร้อยข้ามเกาะตรงนี้ฟึบขึ้นไป โอ้โหจะไปไกลถึงไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะนี่มัน stadium อะไรเนี่ยอ่ะขึ้นมาอีกถึงถึงถึงนี่มันดาวเคราะห์ชัดๆเนี่ยลองเตะบนนี้ดูฟืบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วโว้ ไม่ถึงนะครับอันนี้ไกลเกินไปนะครับนี่ครับมันถึงแต่ว่ามันไม่แม่นนะครับอันนี้ต้องหาจุดใหม่เออเอาเป็นหลุมตรงนี้แล้วกันอ่ะคูณสองนะครับทันไหมเนี่ยฟึบร้อยเปอร์เซ็นต์ฟึบไปแล้วพุ่งไปแล้วฟึบเย่ถึงด้วยนี่ไง เอ้ยบนยานนี้ดีกว่าชึบเอาเอาขึ้นไม่ได้เดี๋ยวนะอ๋อมันขึ้นไม่ได้นะครับเนี่ย <laughs> อาตายานกันละ ฟึบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว โว้ต้านแรงลมนะครับฟืบข้ามบอลลูนไม่ได้นะครับอ่ะต้องหาคูณสองใช่ไหมเนี่ย อันต่อมาเท่าไหร่เนี่ยโอ้เดี๋ยวสองร้อยห้าสิบล้านเนี่ยนะเข้าไม่ได้นะครับอันนี้โอ้แพงจัดนะครับ โอเคทุกคนก็จบคลิปแล้วนะครับนี่นี่แกนดี้เป็นโกนะครับเวอร์ <laughs> ดู โอเคทุกคนก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันนะก็อยากให้ทำอีกเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้พวกเราเออ bye ก่อนแกรดี้ bye เร็วดูแกรดี้เตะเข้าโกตัวเอง <laughs> ไปแล้ว bye